ไปจับกัน
เดี๋ยวให้
ฮะ เดี๋ยว
คนได้ไหม
ไป
ไปจด เนี่ยรักเนี่ยเป้าหมายนาจ้ะ ไปสู่ข่าว
มานี่ตรงนี้
ผมเปือน
อ่ะ
น่าจะเป็นแนวรถ
วันเด็กนะ
ไม่เนาะ
ครับผมระนองครับ
ระนอง
จ้า
ได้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 
อ๋อโทษทีเอาสัก
นี่ก็ได้
ทีนี้ผมประสานแล้วเขาบอกใกล้จะถึง
ใกล้ถึงแล้วนะ บันทึก ยึดตรวจยึดลงประจำวันใช่ไหมฮะ
ครับ ตรวจยึดจับกุมครับ
จับกุม
ครับ
หรือจับกุมเลยตามประจำวันมี
อ๋อ
นะครับก็ตอนนี้พอนั้นไปแล้วก็ ให้พนักงานสอบสวนเข้ามาดูที่เกิดเหตุ
อือฮึ
ก็ว่าไปตามขั้นตอนของพนักงานสอบสวน
ครับ
ยังมีสภาพป่าอยู่ แต่ตอนเนี้ยที่คุณเข้ามาเนี่ยคือไอ้ที่หมวดเข้ามาก็
โอ้นี่หลังนู้น
ครับผมครับผม
อืม
แต่ว่า
คือตอนนี้เราเน้นเรื่องบุกรุกใหม่เหมือนที่นั้นนะครับ ถ้าเกิดชาวบ้านอยู่แล้วครับผม
ก็คือทางที่เราลงมาเนี่ยนะใช่ไหม
ครับผมครับ
อ๋อป่าตัวนี้ที่โดนถางไป
ครับครับเนี่ยที่เราจับค่าพิกัดได้อยู่
นี่ท่าเรือ
นั่นที่ยื่นครับผม